ลีเมอร์หางแหวน สิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์ ลีเมอร์หางแหวนเป็นสัตว์ตระกูลลิง มีโครงหน้าเรียวและแคบ แต่ทว่ามีส่วนหัวคล้ายหมาป่า คือมีจมูกและปากแหลมยาว ดวงตากลมโต มีขนแน่นฟูทั่วร่างกายเป็นสีเทาหรือน้ำตาลแดง ซึ่งมีลักษณะเฉพาะที่สำคัญก็คือ ส่วนหางเป็นลายปล้องสลับขาวกับดำลีเมอร์หางแหวนเป็นสัตว์สังคม ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง ประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตัว ใช้เสียงและกลิ่นในการสื่อสารกัน อาศัยตามป่าเบญจพรรณ ป่าละเมาะ และป่าชายฝั่งแม่น้ำทางใต้ และทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะมาดากัสการ์ครับโดยอาศัยในพื้นที่ที่สูงกว่าลีเมอร์ชนิดอื่นๆ ออกหากินตามพื้นป่า และบนต้นไม้ในเวลากลางวัน กินทั้งพืชและสัตว์ โดยกินผลไม้และยอดไม้เป็นส่วนใหญ่ เปลือกไม้ ยางไม้บางชนิด กิ้งก่า นก แมลง และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอื่นๆลีเมอร์หางแหวนนั้น เวลานั่งบนต้นไม้ จะห้อยหางลงมา แล้วเวลาเดินจะตั้งหางขึ้น โดยงอปลายหางคล้ายตะขอ มีอายุขัยประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีในปัจจุบัน ลีเมอร์หางแหวน ถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์ครับ